นี้ผมก็พาพี่น้องจะเดินขึ้นไปบริเวณ ปางซ่องพี่น้อง ปางซ่องพี่น้อง จุดเด่นของปางซ่องพี่น้อง ก็มีศิลาแลง ฐานเดียวกันนะครับ พี่น้องมีองค์พี่องค์ใหญ่ กับองค์น้อยอยู่ในฐานศิลาแลงเดียวกัน ปางซ่องพี่น้องเนี่ยเป็นหนึ่ง ในสามจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของ ตัวเมืองเก่าศรีเทพ หรืออุทยาน ประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ พี่น้องชาว AFC อยู่กับผม AQ Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ AQ Channel สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม AQ Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC ยังอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ หรือเมืองเก่าศรีเทพ EP นี้เป็น EP ที่ 4 พาพี่น้องเที่ยวที่ปางซ่องพี่น้องนะครับ ปางซ่องพี่น้องเนี่ยเป็นจุด แลนด์มาร์ค1ใน 3 จุดสำคัญของ เมืองเก่าศรีเทพ ก็ตามผมไปเบิงไปชมเลยครับ ว่าปางซ่องพี่น้องจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิงไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิงไปชมกัน สวัสดีครับพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับ EP นี้ผมก็จะพาพี่น้อง ไปเที่ยวที่ปางซ่องพี่น้อง ปางซ่องพี่น้องเนี่ย เป็น โบราณวัตถุที่สำคัญ1ใน 3ที่อยู่ด้าน ในเมืองเก่าศรีเทพ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ สองคลิปที่ผ่านมาผมพาพี่น้องชาว AFC ไปเที่ยวที่ปางศรีเทพมาแล้ว และก็ไปเที่ยวที่เข้าข้างใน EP นี้ผมกำลังพาพี่น้องเดินไปเที่ยวที่ปางซ่องพี่น้อง ปางซ่องพี่น้องลักษณะเด่นของปางซ่องพี่น้อง เป็นปางที่ สององค์ อยู่สี่หลังแรงเดียวกันนะครับ พี่น้องชาว AFC ตามผม ก็ตามผมไปเบิ่งกันเลยว่าปางซ่องพี่น้องเนี่ยมีความสำคัญต่อ เมืองเก่าศรีเทพยังไง ปางซ่องพี่น้องเกิด ตั้งแต่ยุคไหน เขาว่าเมืองเก่าศรีเทพเนี่ยมีอายุราวๆตั้งแต่ 1,200 ปีถึง 1,700 ปีแล้วแต่ กาลเวลาแล้วแต่ยุคช่วง ยุคสมัยนะครับ ก็ยุคแรกก็เริ่มตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับพี่น้องชาว AFC ยุคพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ยุคที่สองของ เมืองเก่าศรีเทพก็คือยุคทวารวดียุคของพระพุทธศาสนารุ่งเรืองนะครับพี่น้องชาว AFC อยู่ช่วงพระพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 ยุคนี้เป็นยุคของพระพุทธศาสนารุ่งเรืองนะครับยุคที่3ก็เป็นยุค ขอมรุ่งเรืองอำนาจ อยู่ใน พุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 นะครับ และก็ยุคสุดท้ายยุค สุโขทัยถึงยุครัตนโกสินทร์อยู่ ช่วงศตวรรษที่18 ปี 18 นะครับ1ศตวรรษ1พระพุทธศตวรรษเนี่ยเท่ากับ100 ปีนะครับพี่น้องชาว AFC เข้าเล่ากันว่า ปางสองพี่น้องเนี่ยอยู่ในยุค ขอมรุ่งเรืองอำนาจหรือ อยู่ในยุคของศาสนาฮินดูนะครับพี่น้องชาว AFC ในเมืองเนี้ยน่าก็จะเป็นเมืองในเมืองเนี้ยน่าจะมีปางศรีเทพกับปาง สองพี่น้องนะครับอยู่ในช่วง ขอมรุ่งเรืองอำนาจหรือ ยุค ขอมนะครับยุคศาสนาฮินดู สังเกตได้จาก ศาสนาฮินดูนะครับ ปางสองพี่น้อง จุดแลนด์มาร์คจุดเด่นของปางสองพี่น้องก็คือ มีองค์ปางอยู่ฐานศิลาแดงเดียวกัน ทั้งสององค์มีองค์เล็กกับองค์ใหญ่นะครับพี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC เดินเล่น เดินเบิง ความสวยงามของปางสองพี่น้อง ปางสองพี่น้องเนี่ย เป็น เจดีย์วัดทูบ หนึ่งในสามจุดแลนด์มาร์คของเมืองเก่าศรีเทพ จุดแรกคือปางศรีเทพ เข้าขังใน และก็ปางสองพี่น้องนะครับ จุดแลนด์มาร์คเมืองเนี่ย เมืองเก่าศรีเทพเนี่ยมีจุดแลนด์มาร์คหลายๆจุดนำกัน แต่มีจุดเด่นจุดสำคัญของเมืองเก่าศรีเทพก็มีอยู่สามที่นำกันนะครับ ก็คือปางศรีเทพ ปางองค์ประธาน ปางสองพี่น้อง ปาง แล้วก็เข้าข้างใน ช่วงนี้ก็ช่วงบ่ายโมงแล้ว เที่ยงบ่ายโมงแล้วนะครับ แดดก็เริ่มแรงแด ออกจากปางสองพี่น้องแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC เข้าไปเที่ยวที่หลุมขุดค้นของเมืองเก่าศรีเทพนะครับ ในเมืองศรีเทพเนี่ย ของผมก็น่าจะมี 5 หรือ 6 EP นะครับ ออกจากเมืองเก่าศรีเทพแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC ไปที่ นี้ผมก็พาพี่น้องจะเดินขึ้นไปบริเวณปางสองพี่น้อง ปางสองพี่น้อง จุดเด่นของปางสองพี่น้องก็มีศิลาแลงฐานเดียวกันนะครับ พี่น้อง มีองค์พี่องค์ใหญ่กับองค์น้อย อยู่ในฐานศิลาแลงเดียวกัน ปางสองพี่น้องเนี่ยเป็นหนึ่งในสามจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของตัวเมืองเก่าศรีเทพ หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนนี้ผมก็ได้พาพี่น้องชาว AFC เดินมาถึงตัวเมือง ตัวปางสองพี่น้องที่มีฐานศิลาแลงเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังว่า ปางศรีเทพ ปางสองพี่น้อง อยู่ในเขตตัวเมืองเก่าศรีเทพ เป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งในสามของเมืองเก่าศรีเทพนะครับ พี่น้อง หรือจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของ ปางศรีเทพนะครับ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC เดินเบิงรอบๆอีกหนึ่งรอบของ ปางสองพี่น้องนะครับ เบิง ศิลาแลงเดียวกันนะครับ มีปางสององค์นำกัน ปางที่นี่จะก่ออิฐบ่ถือปูนนะครับ พี่น้องชาว AFC มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่เมืองเก่าศรีเทพ นี่ก็จะมี พี่น้องนักท่องเที่ยว มากันเป็นจำนวนมากนะครับ มื้อนี้ ก็เป็น วันอาทิตย์นะครับ และก็จุดเด่นของ ปางสองพี่น้องก็อยู่ นี่อีกหนึ่งจุดเด่นของปางสองพี่น้องนะครับ อันเนี้ยจะแกะสลักด้วยมือนะครับ พี่น้องชาว AFC ผมก็จะเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆของปางสองพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องชาว AFC เบิ่ง เป็นศิลาแลงต่างๆนะครับ เขาบอกว่าศิลาแลงเนี่ยก็จะเห็นแกบนำนะครับ เม็ดข้าวเปลือกแกบนะครับ พี่น้อง แกบเผา คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวมาเดินเล่นเบิงปางสองพี่น้องที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ พี่น้องชาว AFC ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC เที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ EP นี้เป็น EP ที่ 4 EP นี้ผมก็ยังอยู่ที่ปางสองพี่น้อง ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญ 1 ใน 3 ของเมืองเก่าศรีเทพนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิง พี่น้องชมกันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ บายบาย ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ